สวัสดี เอฟ ซี บ้านมีโชคทุกๆคนค่ะ งวดที่ผ่านมาใครมีโชคถูกหวย แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้เรามาหาแนวทางงวดใหม่กันค่ะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางจากความฝันนำไปเสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ ฝันที่หนึ่งค่ะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่ามีพญานาคคาบลูกแก้วมาให้ค่ะ ในลูกแก้วมีตัวเลขอยู่ด้วยก็คือ สี่สี่หก อีกฝันนะคะ ฝันสองฝัน ฝันนี้เป็นฝันถึงเด็กนะคะ เด็กมาบอกเลข เด็กคนนี้เคยมาเข้าฝันบอกเลขถูกมาแล้วสองงวดค่ะ งวดนี้บอกเลขสองสี่นะคะ ฝันที่สองผู้ชายฝันค่ะ งวดที่แล้วฝันเห็นเสื้อกีฬามีเบอร์อยู่นะคะ ติดเบอร์สามสิบสอง แล้วเลขเข้าสองสามค่ะ งวดนี้ฝันอีกแล้วค่ะ ฝันว่ามีคนเอาเสื้อกันหนาวมาให้ แล้วที่เสื้อมีเลขติดเอาไว้ข้างหลังสีแดงเลยค่ะ ตัวเลขที่ติดไว้คือสามหนึ่งสี่นะคะ ฝันที่สามคุณยายฝันค่ะ ฝันว่าองค์พาท่านสวรรคตค่ะ แล้วยายก็ได้ไปงานศพของท่านด้วย ในงานศพไม่มีคนแจกดอกไม้จันทร์ให้ยายเลยนะคะ แจกมาแต่ธูป ธูปเป็นธูปสีขาว ยายก็ไม่ได้จุดนะคะ ไปนั่งไหว้ศพ แล้วก็มองที่ธูปค่ะ เห็นเป็นตัวเลขขึ้นที่ธูปนะคะ เป็นเลขเจ็ดสองเจ็ด ส่วนเลขรถที่คุณยายขี่ไปก็คือทะเบียนรถสองเจ็ดศูนย์ อายุองค์พาท่านคือ สี่สิบหก ย่าง สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ฝันที่สี่ผู้หญิงฝัน เป็นคุณป้านะคะ ฝันเห็นคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็เด็กน้อยอีกหนึ่งคน ผีพ่อมาบอกเลขค่ะ บอกเลขงวดนี้ แปดเก้าศูนย์ พ่อท่านเสียไปเมื่อตอนอายุ เจ็ดสิบแปด ปีค่ะ ฝันที่ห้าผู้ชายฝัน เป็นฝันต่องวดวันที่ สิบแปด เลยนะคะ ฝันว่ามีพระมานั่งขี่บนรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เอาไม้มาตีที่ทะเบียนรถค่ะ ทะเบียนรถคันนั้นก็คือ แปดห้าหก นะคะ ฝันที่หกสั้นๆเลยนะคะ เป็นผู้ชายฝัน บอกว่าฝันถึงหลวงปู่สวง ฝันว่าท่านมาบอกเลขค่ะ ในฝันบอกว่า แปดห้าสี่ ส่วนฝันที่เจ็ดนั้นเป็นผู้หญิงฝัน ฝันว่าไปเล่นน้ำทะเลสนุกมาก ได้เช่าเรือในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พอเล่นเสร็จก็จะกลับห้องพัก ระหว่างทางเจอแม่ค้าขายเห็ดค่ะ มีเห็ดหลายอย่างหลายชนิดเลยนะคะ ผู้ฝันก็อยากจะกินก็เลยสั่งแม่ค้าว่าเอาทั้งหมดนี้เลย แม่ค้าบอกราคามาก็คือ สองร้อยหกสิบเก้า บาท ตัวผู้ฝันอายุ ยี่สิบหก ย่าง ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ฝันที่แปด ผู้ชายฝัน ฝันว่าพระที่รู้จักกันว่าจ้าง ให้เอารถไปขนรูปปั้นพระมาไว้ที่วัด ผู้ฝันเองก็ยังไม่รู้ว่าเป็นรูปปั้นพระองค์ไหนค่ะ พอไปที่ร้าน ช่างก็นิมนต์รูปปั้นหลวงปู่สวงขึ้นรถ ผู้ฝันเห็นแล้วก็ดีใจมากนะคะในฝัน ดีใจที่ได้ขับรถขนรูปปั้นหลวงปู่สวง เพราะว่าศรัทธาท่านอยู่แล้วนะคะ ทะเบียนรถผู้ฝันก็คือ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ค่ะ ฝันที่เก้าค่ะ ผู้หญิงฝัน ฝันถึงพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้วมาบอกเลข ในฝันนะคะ ผู้ฝันก็ เอ่อ บอกถึงความทุกข์ยากในชีวิตให้ฟังนะคะ ผีพี่สาวก็เลยบอกว่าซื้อเอานะ เก้าสี่ศูนย์ แล้วก็บอกล่างด้วยนะคะ เลขล่าง ห้าสี่ อายุพี่สาวตอนเสียคือ ห้าสิบสอง ปีค่ะ ฝันที่สิบ ผู้หญิงที่เป็นสาวสองนะคะ เธอฝันค่ะ เธอเป็นคนที่มีญาณสัมผัสกับองค์ปู่พญานาคนะคะ สื่อสารกับท่านได้ งวดที่แล้วบอกเลขมา สองสาม นะคะ เลขเข้าค่ะ งวดนี้ปู่พญานาคท่านบอกว่าจะให้เป็นงวดสุดท้ายแล้ว ท่านมาเขียนให้สามหาง โดยผู้ฝันบอกว่าเลขที่ท่านให้จะลงล่างนะคะ ก็ไปเน้นล่างดู แต่ก็อย่าลืมกันบนไว้ด้วย งวดนี้ปู่ท่านเขียนให้ก็คือ เก้าแปด เก้าสาม และ เก้าศูนย์ ค่ะ ลองเอาไปเสี่ยงกันดูนะคะ แถมฝันที่สิบเอ็ดนะคะ ฝันสั้นๆ ผู้หญิงเล่าฝันเอาไว้ว่า ฝันว่าบ้านถูกไฟไหม้ค่ะ บ้านเลขที่ เก้าสิบห้า หมู่สาม ฝันคืนวันพระ ในฝันสามารถดับได้ทันนะคะ เพราะว่ามีคนอยู่ก็เลยไหม้ไม่หมดค่ะ ความฝันที่นำมาเล่านี้เป็นฝันที่แชร์กันในสื่อโซเชียลอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมด้วยนะคะ จบคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้แอดด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ